เราจะเข้าไปดาวน์โหลดข้อมูล เอ็ม พี สาม ของหนังสือ CELI livello B uno Test di Preparazione Certificato di Conoscenza della Lingua Italiana นะคะ เราเข้าไปในเว็บไซต์นี้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท oni mediation d a medi เอ่อ mediation เติม s ด้วยนะคะ dot com อ่า เราก็กด search เลย นี่นะคะ รายละเอียดข้อมูลก็จะประมาณอย่างนี้ แต่เราจะเข้าไปดาวน์โหลดใช่ไหมคะ อันนี้เราเลือกภาษา ภาษาอะไรเราเลือกภาษา อิตาเลียโนนะคะ อิตาเลียโน แล้วเราจะมาดาวน์โหลด เอ็ม พี สาม ของมันอยู่ตรงขีดสามขีดเนี่ยค่ะ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้ว มันก็ Chi siamo catalogo audio gratuiti risorse gratuite eventi distributori contatti นะคะ เราจะมาดาวน์โหลดเอา เอ็ม พี สาม เพื่อที่จะฟังประกอบกับหนังสือเรียนของเรา ก็ให้เราเข้าไปที่ Audio Gratuiti กดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็รอสักพักนึง โอเค มันขึ้นมาแล้วนะคะ ของเราจะ CELI Due นะคะ ก็คือเล่มแรกนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูรายละเอียดทั้งหมด มีมี CELI สาม CELI Tre ก็คือสำหรับ Livello B due นะคะ CELI Tre Livello B due CELI Quattro นะคะ ก็คือหนังสือ Livello C uno นะคะ โอ้ มีเยอะเลย คริส คริส uno B uno คริส B uno นะคะ คริส B due ก็มีนะคะ โอเค แต่ที่เราจะดาวน์โหลดก็คือ CELI Due นี่นะคะ ให้เรากดเข้าไป ตรงนี้เลย Test Preparazione ซี ดี Più Audio อืม เสร็จแล้วก็นี่นะคะ มันก็จะมีรายละเอียดหนังสือเล่มเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะคะ มันสกอนโต้ตอนนี้ลดราคาไปหกบาทสามสิบหกเซนต์นะคะ ก็จะเหลือ สิบสี่บาทแปดสิบสี่ ยูโรนั่นเอง นี่คือรายละเอียดของหนังสือ อืม มีอะไรบ้างนะคะ อ่า เราจะมาดาวน์โหลดตรงไหนเหรอคะ นี่ค่ะ รูปหูฟัง Materiale Audio Scaricabile นี่นะคะ เราก็กดเข้าไปเลย แปลว่าดาวน์โหลด เสร็จแล้วเราจะ อันนี้เข้าไปดูเฉยๆนะคะ อ่า อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้จะไปดาวน์โหลดหนังสือแต่เราไม่เอา กดออก นี่นะคะ ก็จะมีดาวน์โหลดตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงหัวข้อที่สี่สิบเลยนะคะ เราก็กดดาวน์โหลดทีละหัวข้อทีละหัวข้อไปจนครบสี่สิบหัวข้อเลยนะคะ แล้วเราก็ไปตั้งไฟล์ของเราเอง เราก็กดดาวน์โหลด ตึ้ง เสร็จนี้ แล้วเรามากดลูกลูกศรหัวลงนะคะ แล้วขีดข้างล่างตรงนี้ ข้างล่างสุดเลยตัวที่สามอยู่ตรงกลาง เราก็กดติ้งเข้าไป แล้วมันก็จะดาวน์โหลดเข้าเครื่องของเรามา อันนี้ก็คือแบงค์ดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ เขาก็เลยมาถามว่าคุณต้องการดาวน์โหลด T-Treasure เอ่อ Pagina Venti เอ็ม พี สาม ไหม อีกครั้งไหมนะคะ แบงค์ก็ไม่โหลด เพราะว่าเคยโหลดมาแล้ว โอเค ยกเลิก อันนี้ก็คือเอามาเป็นตัวอย่างในการดาวน์โหลดหนังสือให้เพื่อนๆดูกันนั่นเองนะคะ โอเค เราก็ดาวน์โหลดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ จนครบ สี่สิบ ข้อ เอ่อ จนครบ สี่สิบ หัวข้อ พอครบเสร็จแล้ว เราก็กดออกเลยค่ะ อืม กดออกไป อันนี้คือเราดาวน์โหลดครบทั้งหมด สี่สิบ หัวข้อแล้ว อืม นี่นะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์ในการดาวน์โหลดข้อมูลมาเก็บไว้นะคะ เพื่อที่จะฟังประกอบกับหนังสือเรียนที่เรามีอยู่นั่นเองค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแบงค์จะมาทำข้อสอบร่วมๆกันกับเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ